พาณิชย์ช่วยเหลือเกษตรกรเปิดพื้นกลางกรุงหน้า Central World ขนผลไม้ขายผู้บริโภค นักท่องเที่ยว กรมการค้าภายในจัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้ Thai Fruit Festival 2024 by MOC กลางกรุง ที่ลานหน้า Central World วันที่ 4-7 กรกฎาคมนี้ นำผลไม้ภาคเหนือและภาคใต้มาจำหน่ายตรงถึงผู้บริโภค นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรระบายผลไม้ เผยยังมีแผนดำเนินการต่อเนื่องกระจายผ่านห้างค้าส่งปลีก ห้างท้องถิ่น รถโมบาย จุดท่องเที่ยวตามห้างชั้นนำ และศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะค่ะ
ครับวันนี้นะครับทางกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะครับ ตามนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ ก็ได้มาจัดนะครับกิจกรรมนะครับนำผลไม้นะครับจากทางภาคใต้นะครับ แล้วก็ภาคเหนือนะครับ มาจัดจำหน่ายที่ลาน Central World นะครับ ตั้งแต่วันนี้วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 เลยนะครับ ซึ่งจะมีผลไม้ทั้งสดทั้งแปรรูปนะครับ อาหารแล้วก็ไอติมด้วยนะครับ แล้วก็น้ำลำไยน้ำผลไม้ต่างๆ เต็มเพียบนะครับ จัดมาไว้ให้จำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งตอนนี้เองนะครับก็ถือว่าผลไม้นะครับเข้าสู่ช่วงปลายแล้วนะครับสำหรับ ในภาค ใต้นะครับนะสำหรับทุเรียนนะครับก็เข้ามา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเกือบ 40% แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นทุเรียน lover นะครับต้องรีบมาแล้วนะครับที่ลาน Central World นะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 นะครับ และนอกจากทุเรียนแล้วเรายังมีมังคุดนะครับเงาะนะครับ แล้วก็ลำไยจากทางภาคเหนือนะครับ นั่นก็รวมถึงมะม่วงด้วยนะครับ ทั้งมะม่วง ที่เป็นกลุ่มมะม่วงแฟนซีนะครับ ก็มีมาจำหน่ายที่นี่ด้วยนะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 นะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งปีนี้เองนะครับ ผลไม้ในบ้านเรานะครับ ในภาพรวมเพิ่มขึ้นประมาณ 3% นะครับ แต่สำหรับภาคตะวันออกนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งใหญ่นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าสู่ภาคใต้แล้วนะครับ แล้วก็ออกไปอย่างทุเรียนเนี่ย 30% แล้วนะครับ มังคุดกำลังเริ่มออกแล้วออกมาประมาณ 5-6% แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นต้องรีบทานแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองนะครับทางตลาดในต่างประเทศเองก็มีความต้องการผลไม้ไทยเป็นอย่างยิ่งนะครับ และปีนี้เนี่ยก็เห็นว่าทุเรียนมังคุดนะครับ แล้วก็ผลไม้ทุกตัวนะครับ รสชาติดีเป็นพิเศษเลยนะครับอาจจะเป็นเฉพาะภาวะอากาศด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ที่แน่ๆอร่อยจริงๆนะครับ แล้ววันนี้มาจัดกิจกรรมที่ลาน Central World นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ มาให้ความสนใจนะครับ แล้ววันนี้เราก็ยังมีกิจกรรมดีๆนะครับ มีโดยเชฟลีนะครับ ได้มีการสาธิตนะครับนำทุเรียนนะครับนำลำไยนะครับ มาปรุงประกอบเป็นอาหารนะครับ ทั้งข้าวทั้งขนมนะครับ แล้วก็ของทานเล่นด้วยนะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างมากนะครับขออนุญาตเรียนนิดนึงนะครับสำหรับราคา ผลไม้ในปีนี้นะครับ สำหรับทุเรียนนะครับภาคตะวันออกนะครับซึ่งหมดไปเรียบร้อยแล้ว ปีนี้ถือว่าผ่านฉลุยนะครับ ราคาเฉลี่ยกันอยู่ที่ 181 บาท แล้วก็สูงสุดนี่ปาเข้าไป 275 บาทนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับนะอันนี้เป็นเกรดส่งออกนะครับ ถ้าเป็นเกรดรองลงมานะครับก็ 131 บาทนะครับ สูงสุดก็ 200 บาท ซึ่งแพงกว่าปีที่ผ่านมา ปีที่ผ่านมาเฉลี่ยอยู่ 150ถึง110 บาทนะครับ ซึ่งดีกว่าเยอะมากนะครับ ซึ่งปีนี้เองพี่น้องชาวสวนทุเรียนก็ถือว่าเป็นปีทองอีกหนึ่งปีของพี่น้องชาวสวนทุเรียนนะครับสำหรับมังคุดก็ไม่แพ้กันนะครับ ในภาคตะวันออกนะครับ ราคาเกรดส่งออกนะครับ สูงสุดนะครับก็อยู่ที่ 89 บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ส่วนเงาะนั้นนะครับ ก็ราคาสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ 40 43 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะครับ และทางภาคใต้เราเป็นยังไงนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ 165 นะครับ แล้วก็ราคาสูงสุดตอนนี้นะครับอยู่ที่ 175 แล้วก็จะกำลังจะแตะ 180 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกปีทองหนึ่งนะครับสำหรับทุเรียนนะครับ แล้วก็เรียนเน้นย้ำนะครับ ตอนนี้ทุเรียนออกไปแล้ว 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เกือบ 40%แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องรีบทานแล้วนะครับ แล้วจะหาที่ไหนไม่ได้เลยต้องมาที่งานนี้นะครับ ที่ลาน Central World นะครับ ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 นะครับ แล้วทางกรมการค้าภายในก็จะมีการจัดกิจกรรมนะครับนำผลไม้นะครับไปจำหน่ายนะครับ จัดกิจกรรมรณรงค์บริโภคผลไม้นะครับ ภายใต้ Thai Fruit Festival 2024 นะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ยังมีอีกหลายที่นะครับไม่ว่าจะเป็นที่ เวสเกตนะครับอีสต์วิวนะครับไอคอนสยามนะครับ และอีกหลาย ๆ ที่นะครับ ซึ่งเราจะมีการจัดหมุนเวียนต่อไปเรื่อย ๆ นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ก็ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของกรมการค้าภายในนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ที่ได้ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่าง ๆ นะครับ แล้วก็รวมทั้งสถานที่ราชการต่าง ๆ นะครับ ที่เอื้ออำนวยนะครับ ให้เราไปจัด กิจกรรม Thai Fruit Festival 2024 นะครับในการรณรงค์บริโภคผลไม้ปีนี้นะครับ และตอนนี้เองนะครับมังคุดก็กำลังออกนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ สามารถเลือกซื้อเลือกหาทานตรงไหนก็ได้ครับ ไม่ต้องมาที่งานก็ได้ครับ เจอมังคุดเจอทุเรียน เจอลองกองเจอลำไยตรงไหนทานได้เลยนะครับ ตรงไหนก็ได้นะครับ ถือว่าเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเหมือนกันช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรเหมือนกันนะครับ และตอนนี้เองนะครับลำไยก็กำลังจะออกมาแล้วนะครับ ซึ่งกรมการค้าภายในเองก็ได้เตรียมมาตรการเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้เองท่านรองนายกภูมิธรรมนะครับได้เคาะมาตรการบริหารจัดการผลไม้เอาไว้ ทั้งหมด 6 มาตรการ 25 แผนงานนะครับ เตรียมรองรับเอาไว้แล้ว แล้วก็เตรียมมาตรการรองรับไว้ถึง 900,000 ตันนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับก็ยังมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับ ก็อีกเป็นแสนตันนะครับ ที่พร้อมที่จะเข้ามาดูดซับผลไม้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากถึงพี่น้องชาวสวนนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ก็ขอให้ดูแลในเรื่องของคุณภาพให้ดีนะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญนะครับ ถ้าเราได้ของดีนะครับ ขายยังไงก็ขายหมด ขายยังไงก็ขายได้นะครับ แล้วตอนนี้เองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางรถทางเรือนะครับ สะดวกเรียบร้อยนะครับ เพราะตอนนี้เองท่านรองนายกเองนะครับ ก็ได้มอบหมายสั่งการให้ ส่วนราชการต่างๆนะครับได้มีการติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาเชิงรุกด้วยนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของสายเรือนะครับที่มีการเตรียมความพร้อมนะครับในเรื่องของตู้ขนส่งไว้นะครับอย่างเพียบพร้อมนะครับรับรองนะครับว่าปีนี้นะครับไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงพี่น้องประชาชนนะครับเราก็ช่วยกันนะครับ ไทยช่วยไทยนะครับเศรษฐกิจเราก็จะดีนะครับ